คำว่าฮวดกั้วเนี่ย จริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นพี่เลี้ยงนะครับของ ของพระที่ประทับทรง นะครับจริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่า ในข้อเท็จจริงของความเป็นฮวดกั้วเนี่ย ก็คือเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ว่า ประกอบพิธีกรรม ด้วยตนเอง นะครับ โดยมีองค์พระผู้ใหญ่ คอยกำกับ ในทุกพิธีกรรมเพื่อให้ พิธีกรรมนั้นที่ ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อความ เป็นสิริมงคลนะครับ ปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ ให้สำเร็จลุล่วง นะครับสำเร็จลุล่วง ในพิธีที่เรา องค์พระท่านมาเพื่อ โปรดแก่สาธุชนนะครับ แล้วก็หน้าที่หลักก็เราจะต้องเรื่องของการเตรียมนะครับเตรียมเรื่องของสถานที่อุปกรณ์ สำคัญที่จะใช้ในพิธีนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้ว เรามีหน้าที่ถ้าพูดถึงว่าเป็นตัวเชื่อมระหว่างสวรรค์ กับพิภพของเรานะครับ ในการที่จะเป็นสื่อกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัญเชิญองค์พระ ให้ลงมาประทับทรงที่ตัวมะทรงนะครับ ด้วยจิ๋วจิ๋วนี้ก็คือ คาถาอาคมนะครับหรือพระเวทที่เราได้ รับการถ่ายทอดเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ เจ้าพุทธโบราณของเรามานะครับ ซึ่ง ใน การที่เราจะทำพิธีนี้เราจะต้อง ใช้สมาธิ นะครับ ในการที่จะอัญเชิญองค์พระด้วยจิวนะครับแล้วก็จะคอย ช่วยเหลือ ในพิธีกรรม พอหลังจาก เสร็จพิธีกรรมเราก็จะเป็นเหมือนกับเป็นล่ามให้กับทางองค์พระระหว่างคนเพราะว่าองค์พระเราจะพูดด้วยภาษาจีนฮกเกี้ยนนะครับ ถ้าคนฟังได้โบราณก็จะคุยกับองค์พระได้แล้วเราก็จะเป็นผู้ที่จะคอยช่วยเหลือหรือว่าช่วย จดรายการอย่างถ้าพระตรวจคนที่ไม่สบายก็จะออกยาเราก็จะเป็นสื่อกลางในการว่าจดตัว ตัวยานะครับเพื่อผู้ป่วยหรือว่าคนที่มาหาพระเนี่ยเอาไปซื้อที่ร้านยาไปเทียบ นะครับไปกราบยาเขาเรียกไปกราบยา แล้วก็หน้าที่หลักๆนะครับถ้าในอย่างกินเจเนี่ย ก็พิธีสำคัญก็อย่างที่เราจะต้องก่อนที่จะเชิญองค์หยกอ๋องทรงเตผู้เป็นประธานใหญ่ในงานกินผักนะครับ แล้วก็ค่ำคืนที่จะถึงว่าเราจะต้องเชิญองค์กิ้วองค์ไตเตและองค์เต้าโบเถียนกุนนะครับ เราก็จะต้องมีการเเขาเรียกว่าป้างเอียนะครับอัญเชิญกองทัพสวรรค์นะครับทั้งห้าทัพ เพื่อประจำการและก็อารักขาองค์หยกอ๋องทรงเตนะครับตามรูปแบบโบราณกาลของจีนมานะครับเขาก็เป็นการถ่ายทอดรูปแบบกันมาที่เราเรียนรู้ถ่ายทอดแล้วเราก็ปฏิบัติรุ่นต่อรุ่นจนถึงปัจจุบันนะครับ ในส่วนของพิธีก็หลังจากที่เราปล่อยทหารไปแล้วพอใน ส่วนของ ซาจับกางงวยซาจับกางงวยหลักจับแล้วก็กางงวยกากาวกาว กาวงวย โชยโชยซานะครับกาวงวยโชยลากกาวงวยโชยเก้า ก็จะเป็นการโคกูนโคกูนนี่เราก็คือเป็นการเลี้ยงนะครับเลี้ยงอาหารกับเราทหารทั้งห้าทัพที่เราอัญเชิญมานะครับแล้วสุดท้ายในวันที่ สิ้นสุด การเจียฉายในเก้าวันนะครับคือวันที่สิบ โชยจับ มีการลงเสากูเต็งเราก็จะทำพิธีการ เชิญทหาร ทั้งห้าทัพกลับสวรรค์นะครับโดยภาพรวมก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับ
Хо.